ทุกคนทราบไหมครับว่าความเครียดสะสมเรื้อรังนั้นทำให้น้ำหนักเราเพิ่มขึ้นง่าย แล้วก็ลดได้ยากอีกด้วยครับ นั่นเป็นเพราะว่าเวลาที่เรามีความเครียดสะสมมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีติดต่อกันเป็นระยะเวลาที่นานหรือที่เรียกว่า chronic stress นั้น เขาจะส่งผลกระทบครับต่อระบบต่างๆในร่างกายของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งฮอร์โมนต่อมหมวกไตนั่นเองครับ ฮอร์โมนที่ผลิตจากต่อมหมวกไตชั้นนอกนะครับ ได้แก่ฮอร์โมนคอร์ติซอล แล้วก็ฮอร์โมน ดี เอช อี เอ ซัลเฟต เขาจะช่วยควบคุมกระบวนการทำงานต่างๆในร่างกายของเราครับ แต่เมื่อเรามีความเครียดเกิดขึ้นติดต่อกันเป็นระยะเวลาที่นานนะครับ การผลิตฮอร์โมนทั้งคอร์ติซอล แล้วก็ ดี เอช อี เอ ซัลเฟต ก็จะลดลงอีกด้วย ทำให้หลายๆคนมีกลุ่มอาการที่เราเรียกว่าต่อมหมวกไตล้านะครับ หรือว่า Adrenal Fatigue ไม่ว่าจะเป็นเหนื่อยล้าอ่อนเพลีย ไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงในการทำงาน ในการออกกำลังกาย หิวอาหารที่มีแป้งน้ำตาลเยอะ อาหารรสหวาน อาหารรสจัดนะครับ แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการนอนหลับที่ไม่ดีอีกด้วย หากเรามีอาการดังต่อไปนี้นะครับ แนะนำให้ปรึกษาคุณหมอนะครับ แล้วก็มีการตรวจวิเคราะห์ระดับฮอร์โมน รวมถึงรายการต่างๆที่เกี่ยวข้องร่วมด้วยนะครับ จะทำให้เรารู้ว่าเราต้องดูแลปรับเปลี่ยนอะไรในชีวิตเราบ้าง แล้วก็มีการติดตามรักษาอย่างตรงจุดครับ